ขอนแก่นนะครับ เผือกยักษ์ตัวนี้นะครับชื่อว่าก้องสยามนะครับ สังกัดเบญจมาศฟาร์มควายงามนะครับ ปีนี้เป็นปีที่2นะครับที่ก้องสยามได้มาโชว์ตัวนะครับ ก้องสยามนะครับ น้ำเชื้อราคาหลอดละ500 บาทนะครับ12 หลอด 5,000 นะครับ แล้วก็รับผสมจริงนะครับ ไปกับ 5,000 บาทนะครับ ประกัน 3 ครั้งนะครับ ทางฟาร์มเราจะมีโครงการฝากผสมจริงนะครับ 60 วันในราคา 25,000 บาทนะครับ ตอนนี้ 20 คอกเต็มแล้วครับ ส่วนผลงานก้องสยามนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อหงสยามนะครับ สังกัดฟาร์มศิริมานะครับจังหวัดร้อยเอ็ดตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ อายุ 20 เดือนนะครับ จะมีโครงสร้างที่ใหญ่มากนะครับ ตัวเมียครับ ตัวนี้มีคนเสนอราคาให้2 ล้านนะครับ เจ้าของฟาร์มไม่ขายนะครับ ส่วนอีกตัวนะครับ ตัวนี้เจ้าเพชรนครนะครับ สังกัด แหลมทองฟาร์มนะครับ ตัวนี้เพิ่งประกวดเสร็จไปนะครับ รุ่นฟันน้ำนมส่วนสูงเกิน 140 นะครับ ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนก้องสยามจะจ่ายลูกนะครับ จ่ายลูกกับแม่ดำนะครับ 90% ครับออกเผือกนะครับ ส่วนน้ำเชื้อนะครับ ติดต่อได้ที่ปิยรัตน์ฟาร์มนะครับ เสียเก๋หรือว่าเต็นท์ก้องสยามได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 0651174825 นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เล็กน้อยครับคุณหมอ ควายดำฟันแท้หนึ่งคู่